สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ค่ะ นอกจากความสำเร็จและความปลื้มปิติใจที่ได้ชักชวนชายแมนๆ ให้ได้มาเข้าร่วมในโครงการบวชพระหนึ่งแสนรูปภาคฤดูร้อนนี้แล้วนะคะ อานิสงส์ยังมีอีกมากมายค่ะ และผลบุญนี้เองนะคะ ที่ทำให้เกิดประติมากรรมอันงดงามค่ะ และคิดแล้วนะคะว่าทุกท่านคงอยากรู้แล้วค่ะว่าประติมากรรมนั้นจะงดงามขนาดไหน ไปติดตามรับชมผลบุญนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อานิสงส์แห่งบุญ ทิพยอาภรณ์วารีคีตะ เทวรถรูปกลีบดอกบัวสีชมพูนี้ มีสีชมพูเดินขอบด้วยลายเส้นสีทอง โดยมีแท่งเพชรขนาบเป็นกาบอยู่ด้านบน มีความอ่อนช้อย วิจิตรตระการตา รัตนบัลลังก์มีลักษณะเป็นแผ่นวงกลมซ้อนกัน มีที่นั่งของเหล่าบริวาร ลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นตามลำดับ ด้านล่างของรัตนบัลลังก์มีกลีบดอกบัวซ้อนกันเป็นชั้นๆ ล้อมอยู่โดยรอบ ส่วนด้านหน้าและด้านข้างบริเวณกาบเพชร เป็นแท่นที่นั่งของเหล่าบริวารจำนวนมากมาย ด้านท้ายของเทวรถเป็นกลีบดอกบัวคว่ำเรียงกัน มีลักษณะคล้ายกับนกยูงรำแพน ตรงกลางของกลีบดอกบัวมีสีชมพู และมีขอบเป็นสีมุกประกายรุ้ง ระยิบระยับสวยงามจับตา เหนือรัตนบัลลังก์มีดอกบัวตูมสีชมพูที่มีกลีบรองรับซ้อนกันเป็นชั้นๆ ลอยเด่นเป็นตระหง่านอยู่เบื้องบน ดอกบัวตูมเปล่งประกายสว่างไสว แลดูงดงามยิ่งนัก เทวรถรูปกลีบดอกบัวสีชมพูนี้ บังเกิดขึ้นด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ท่านเทพธิดาได้ร่วมสร้างวัดที่ต่างแคว้นและได้ถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในกิจของวัดนั้น อีกทั้งยังได้นำธรรมะของท่านมหาสมณะไปเผยแผ่ยังแคว้นอื่น เทวรถของเทพธิดาลอยมาจนถึงประติมากรรมชิ้นหนึ่ง ที่เกิดขึ้นด้วยบุญจากการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนผู้มีบุญให้ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ประติมากรรมชิ้นนี้มีลักษณะเป็นดวงแก้วสีทองแปดดวง วางอยู่บนดอกบัวบานสีชมพู ซึ่งมีวงแหวนแบนใสเป็นวงซ้อนกันเป็นชั้นๆ คอยรองรับอยู่ เมื่อเทวรถของเทพธิดามาถึง ประติมากรรมก็จะเปล่งแสงสว่าง สาดส่องเป็นประกายแพรวๆ จากนั้นจะปรากฏผ้าสีเหลืองทอง ซึ่งมีลักษณะที่โปร่งบางเบา ดูราวกับควัน และดูงดงามจับตา แล้วผ้าสีเหลืองทองนี้ก็จะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นผืนผ้า แผ่ออกเป็นรัศมีโดยรอบประติมากรรมทั้งแปดชิ้น พลิ้วไหวตามสายลม ประติมากรรมชุดนี้มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบกับเทวรถของเทพธิดา ทำให้ผู้ที่ได้ทัศนารู้สึกตื่นตาตื่นใจในความยิ่งใหญ่อลังการ และความงดงามของประติมากรรมชุดนี้ กระทั่งผ้าสีเหลืองทองทั้งหมดได้พลิ้วไหวหมุนวนเข้าหาศูนย์กลางของประติมากรรม แล้วทิ้งตัวลงสู่ผืนน้ำเบื้องล่าง ขณะที่เทพธิดากำลังชื่นชมประติมากรรมอยู่บนเทวรถ ผ้าสีเหลืองทองทั้งหมดที่ทิ้งตัวลงสู่ผืนน้ำก็ได้ดึงตัวขึ้น แสงสว่างจากใต้ผืนน้ำค่อยๆปรากฏแก่สายตาของเทพธิดา ปรากฏมีดวงแก้วขนาดใหญ่ใสสว่างยิ่งกว่าเพชร ผุดขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำ จากนั้นดวงแก้วก็ค่อยๆลอยขึ้นไปสู่จุดที่สูงพอดี แล้วดวงแก้วกลมใสขนาดใหญ่นี้ก็ส่องสว่างอยู่เหนือผืนน้ำ โดยมีผืนผ้าสีเหลืองทองเชื่อมโยงกับดวงแก้วสีทองทั้งแปดดวงที่วางอยู่บนดอกบัวบานสีชมพูบนวงแหวนแบนใส แล้วเปล่งรัศมีเป็นลำพุ่งออกมาจากศูนย์กลางของดวงแก้ว ราวกับผลึกแท่งแก้วที่มีสีเหลือบรุ้งที่กำลังถูกหย่อนลงสู่ผิวน้ำ แล้วดวงแก้วก็เปล่งประกายสว่างไสวใสยิ่งกว่าเพชร และดูงดงามและอลังการยิ่งนัก สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเทพธิดาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อรัศมีของดวงแก้วได้สัมผัสกับผิวน้ำ ก็เกิดแสงสว่างเรืองรองอยู่ใต้ผืนน้ำนั้น จากนั้นน้ำก็ค่อยๆก่อตัวกลายเป็นนักดนตรีน้ำที่มีลีลาพลิ้วไหวสวยงาม กำลังบรรเลงดนตรีทิพย์อันไพเราะ ซึ่งมีเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด ฟลุตน้ำมีเสียงสูงนุ่มหวาน และมีจังหวะหนักเบาต่อเนื่องไปมา ตามอารมณ์ของเสียงดนตรี เสียงของฟลุตน้ำเป็นเสียงที่ไพเราะก้องกังวานสดใส เพียงแค่นักดนตรีทิพย์ใช้ริมฝีปากสัมผัสที่ตัวฟลุตน้ำเบาๆ ก็จะเกิดเสียงดังกังวาน แซกโซโฟนน้ำมีลักษณะคล้ายกับแซกโซโฟนบนโลกมนุษย์ แต่แตกต่างกันที่กรวยปากแตรซึ่งจะซ้อนกันเป็นสองชั้น และจะลอยอยู่ไม่ได้เชื่อมติดกับตัวแซกโซโฟน เพื่อขยายเสียงให้ก้องดังกังวาน สดใสยิ่งขึ้น ทรัมเป็ตน้ำ เสียงของทรัมเป็ตน้ำจะเป็นเสียงที่ดังกังวานสดใส แต่มีความเข้มแข็งในตัว ในขณะเดียวกันก็สามารถเป่าให้เกิดเสียงที่ฟังแล้ว ให้ความรู้สึกซาบซึ้งได้ตามอารมณ์ของบทเพลง ไวโอลินน้ำมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามอารมณ์เพลง ลักษณะแรกจะให้อารมณ์ที่สนุกสนาน มีรูปทรงคล้ายกับนาฬิกาทราย แต่ด้านในเจาะทะลุ เหลือเพียงแนวด้านข้างไว้ มีเสียงสูงเล็กแหลมใส ลื่นไหลแต่สนุกสนาน ไวโอลินน้ำลักษณะที่สองจะให้อารมณ์ที่เข้มแข็ง กระชับ ฉับไว เพียงแค่สายของคันชัก สัมผัสกับสายของตัวไวโอลินน้ำ ก็จะเกิดเสียงสูงแหลมใส ที่พริ้วไหว ลื่นไหลต่อเนื่อง ไวโอลินน้ำลักษณะสุดท้ายจะมีรูปทรงที่อ่อนช้อยและงดงามเป็นอย่างยิ่ง ไวโอลินน้ำลักษณะนี้จะให้อารมณ์เพลงที่หวาน อ่อนนุ่ม ละมุนละไม เมื่อนักดนตรีน้ำสีไวโอลินน้ำพร้อมกัน เสียงสูงต่ำของไวโอลินน้ำก็จะสอดประสานรับกันเป็นจังหวะที่นุ่มนวล เชลโลน้ำ เสียงของเชลโลน้ำมีความคล้ายคลึงกันกับเสียงของไวโอลินน้ำ เป็นเสียงที่ทุ้ม นุ่มลึก แต่ไม่บาดหู และมีความก้องดังกังวานกว่า เพียงแค่สายคันชักสัมผัสกับสายที่ตัวเชลโลน้ำ แล้วชักไปมาก็จะเกิดเสียงดังกังวาน เปียโนน้ำมีลักษณะเป็นคีย์บอร์ดครึ่งวงกลมอยู่รอบตัวนักดนตรีทิพย์ นักดนตรีทิพย์จะบรรเลงเพลงโดยใช้นิ้วกดบนคีย์บอร์ด ซึ่งจำนวนคีย์บอร์ดของเปียโนน้ำนี้จะมีจำนวนมากกว่าจำนวนคีย์บอร์ดของเปียโนบนโลกมนุษย์สองเท่า เสียงของเปียโนน้ำจะครอบคลุมโทนเสียงตั้งแต่เสียงต่ำสุดไปจนถึงเสียงสูงสุด มีเสียงหวานใสเหมือนแก้วคริสตัลดังกังวานกว้าง ลื่นไหลดุจสายธารา ฮาร์ปน้ำ นักดนตรีทิพย์จะบรรเลงฮาร์ปน้ำด้วยการกรีดปลายนิ้วมือทั้งสองข้างไปมาเป็นจังหวะ ด้วยลีลาอันพลิ้วไหว เปรียบดังสายลมที่ไหลไปตามสายพิณอย่างนุ่มนวล เสียงของฮาร์ปน้ำจะมีความหวานใส ก้องกังวานในตัว มีเสียงสูงต่ำไล่ระดับสลับขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง ทิมปานีน้ำ ทิมปานีน้ำมีเสียงทุ้มต่ำ ก้องกังวาน หากตีในช่วงจังหวะเพลงช้า จะให้ความรู้สึกมั่นคง ขึงขัง หนักแน่น แต่นุ่มนวล แต่หากตีในช่วงจังหวะเพลงเร็ว ก็จะให้ความรู้สึกกระชับ หนักแน่น สนุกสนาน และเบิกบานในเวลาเดียวกัน ไซโลโฟนน้ำจะมีสองด้านทั้งซ้ายและขวา สั้นยาวลดหลั่นกันไป ซึ่งจะให้เสียงที่แตกต่างกัน เสียงนั้นจะดังหรือค่อย ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของนักดนตรีทิพย์ที่ตีลงไป เสียงของไซโลโฟนน้ำจะมีเสียงคล้ายหยดน้ำที่ตกลงมากระทบกับก้อนหินที่เป็นคริสตัล ฆ้องใหญ่น้ำ ฆ้องใหญ่น้ำประกอบด้วยฆ้องใหญ่น้ำที่อยู่ทางด้านหลัง และเครื่องเคาะน้ำที่อยู่ด้านหน้า ฆ้องใหญ่น้ำมีลักษณะกลมแบน ลอยอยู่ด้านหลังนักดนตรีทิพย์ เสียงของฆ้องใหญ่น้ำจะมีความหนักแน่น มั่นคง คล้ายเสียงคลื่นขนาดใหญ่ที่ถาโถมเข้าสู่ฝั่ง ส่วนเครื่องเคาะน้ำที่อยู่ด้านหน้าใช้ตีให้จังหวะหรือเสริมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงที่ต้องการเสียงดังกรุ้งกริ้ง เมื่อดวงแก้วที่ลอยอยู่ด้านบนส่องแสงกระทบผิวน้ำ น้ำก็จะค่อยๆก่อตัวเป็นนักดนตรี ซึ่งปรากฏเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด มีทั้งที่คล้ายกันและแตกต่างกันกับโลกมนุษย์ เสียงดนตรีจะค่อยๆดังขึ้น จนกระทั่งนักดนตรีโผล่พ้นจากผิวน้ำ
อานิสงส์แห่งบุญนี้ไม่มีประมาณจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าประติมากรรมนี้เกิดขึ้นได้ เป็นผลของบุญที่เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยการสวมหัวใจของยอดนักสร้างบารมี ชักชวนผู้มีบุญให้ได้มาบวชค่ะ และผลบุญนี้จะตามติดเราไปทุกภพทุกชาติ และจะหนุนนำให้เกิดแต่ความสุขความเจริญค่ะ ในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
โครงการบวชพระ หนึ่งแสน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี รุ่นภาคฤดูร้อน กำหนดการอบรม วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันรับสมัคร วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันบรรพชา วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์อบรมใหญ่วัดพระธรรมกาย วันอุปสมบท วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดต่างๆทั่วประเทศ รุ่นเข้าพรรษา กำหนดการอบรม วันที่ แปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า วันรับสมัคร วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดพระธรรมกาย และวัดที่เป็นศูนย์อบรมประจำอำเภอทั่วประเทศ วันบรรพชา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์อบรมใหญ่วัดพระธรรมกาย วันอุปสมบท วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดต่างๆทั่วประเทศ สมัครบวชและสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถึงสาม
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ ดี เอ็ม ซี ไกด์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ